อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูส้วมที่บ้านผมเลยนะครับ งานก็เถื่อนๆดิบๆเลยนะครับ ผมจะบอกเลยว่าถังเนี้ยผมทำมาเนี่ยตั้งแต่สร้างมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะถ้าจำไม่ผิด ผมไม่เคยสูบเลยนะครับ ไม่เคยสูบ ไม่เคยเอารถมาดูด เอา ตะกอนทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยตันนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆเข้าใจหลักการง่ายๆก่อนนะครับผม ว่าอ่ะอย่างนี้มีความลาดเอียงเล็กน้อยนะครับ ผมไม่ได้เอียงเยอะนะ แต่ว่าตัวห้องน้ำผมมันจะสูงขึ้นไปจากตัวท่อเนี่ยอีกประมาณ เท่ากับพื้นไม้เนี่ยครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ตัวชักโครกผมจะอยู่เท่ากับพื้นไม้นั้นห้องน้ำภายในนะครับ คือหลักการถ้าเพื่อนๆจะถมดินเท่านี้ก็ได้นะ จะถมดินเท่านี้เลยก็ได้ เพราะว่าห้องน้ำของเราเนี่ยมันสูงอยู่แล้วสบายยังไงก็ไม่ตันแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ของผมคือดีด้านหลังเนี่ยต่ำกว่าต่ำกว่าระดับ ต่ำกว่าระดับไอตัวส้วมเนี่ยนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ตรงนู้นในป่ารกๆเนี่ยนะครับ คือเวลาที่เราจะทำแล้วส้วมจะไม่ตันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต้องมีชั้นที่ลอยเหนือดินขึ้นมาหนึ่งปลอกนะครับ อย่างเงี้ยจะมีอากาศอากาศจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วน้ำมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยน้ำเพื่อนๆจะเห็นตรงรอยต่อนี่นะครับเดี๋ยวรอยต่อเนี่ย น้ำจะอยู่แค่นี้แหละครับ ฐานน้ำจะไม่มีทางขึ้นมาเหนือดินแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้ไอ้ตัวนี้นะครับ ให้เนี่ยให้ฝาให้ให้ท่อน้ำทิ้งของชักโครกเนี่ยนะครับ ให้อยู่ลอยลอยอยู่ เหนือชั้นน้ำนะครับ ถ้าเกิดส่วนใหญ่ที่ส้วมตันเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวท่อตัวเนี้ยจะอยู่ ระดับเดียวกับชั้นน้ำนะครับทำให้เวลาที่เรา เอ่อกดชักโครกลงมาเนี่ย น้ำพอน้ำมันเต็มตรงเนี้ย มันก็จะมีอากาศอยู่ตรงตรงท่อตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดแรงดันจะทำให้ส้วมกดไม่ลงนะครับ แต่แบบนี้ถ้าข้างบนนี้เป็นอากาศนะครับ แล้วน้ำมันจะอยู่ชั้นดินเนี่ย ชั้นดินชั้นเนี้ย ตรงนี้เป็นอากาศหมด ยังไงส้วมก็กดลงแน่นอนนะครับ ไม่มีทางตันนะครับ ก็หลักการง่ายๆก็คือให้มันมีอากาศโฟลว์ถ่ายเทได้ง่าย ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาทำกัน ถ้าไม่มีความเข้าใจ ก็จะเอาระดับเดียวกันหมดแล้วฝัง ทำให้น้ำเนี่ยมันดันขึ้นไปอยู่ ปิดท่อนะครับแล้วมันก็จะปิดอย่างเงี้ย ไอ้ตรงที่น้ำไม่ปิดมันก็จะมีอากาศอยู่ข้างใน มันก็จะเกิดแรงดัน เวลาที่นั่นเราก็จะกดทำให้เรากดส้วมไม่ลงนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ หลักการง่าย ๆนะครับ ที่ผมทำคลิปตอนที่ทำห้องน้ำไปแล้วก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์หลายอย่างเลยนะครับ ก็ เลยอยากทำให้ดูอาจจะเข้าใจจากวิดีโอนี้ได้ง่ายกว่านะครับ นี่ก็ดิบๆเถื่อนๆเลยนะ นี่ เก่าจริงนะเพื่อนๆดูอ่าไอ้ที่ฝังอยู่เนี่ย เห็นไหมไอ้ มันกัดก่อนจนเหลือแต่หินแล้วเนี่ยเนี่ยนะครับ ไม่เคยสูบเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ